เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่ากาวพีชนะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย เสียงคลื่นสุด epic อืมเป็นเสียงคลื่นที่ epic มาก แบบนี้ก็เป็นแบบที่ค่อนข้างดีนะ วันนี้นะครับเราจะมา เอ่อเรียกว่าอะไรนะ หาพวกฮาคิกันเลย ถ้าเราหาไม่เจอคนที่รู้ว่าฮาคิมันอยู่ตรงไหนบ้างก็ช่วยบอกกันด้วยนะ เอาละ แล้วแมปนี้นะครับก็จะมีดาบพิเศษอยู่หนึ่งดาบเนาะที่ผมไปได้มาแล้ว มันคืออะ Lightning Sword หรือดาบของเซนอิสึจากดาบพิฆาตอสูร ซึ่งลวดลายก็ค่อนข้างใช้ได้นะ แต่สีดาบตามจริงมันต้องเป็นสีดำไม่ใช่หรอวะ อืม ก็ค่อนข้างเหมือน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวดาบ Lightning Sword กันเลยตรงนี้แหละ อ่ะ จิบล็อก แบบนี้เป็นแบบที่ดีมากนะสำหรับในมือถือนะ มันค่อนข้างคล้ายๆกับคอมนะ แล้วเราก็จะมารีวิวผลน้ำแข็งด้วยนะครับ มา เริ่มต้นที่ผลน้ำแข็งกันก่อนเลย เออ เดี๋ยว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 อย่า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 กินสลามอย่ามา skill E จะเป็นการแช่แข็งโดยการยิงนกน้ำแข็งออกไป แต่ถ้าเป้าหมายอยู่ แล้วมันก็ค่อนข้างจะ cooldown ไว้นะครับ แต่เราจะยิงให้ดูแบบไม่โดนก็ได้มันเราจะเห็น เราจะเห็นเป็นนกน้ำแข็งออกไปเนาะ นี่เนาะ บินออกไปแล้ว แล้วก็จะแช่แข็งด้วยนะ ส่วน skill E นะครับ มันสามารถสร้างทางน้ำแข็งได้นะ ถ้าเรายิงไปตรงขอบน้ำแบบนี้ อย่างนี้เลย ปิ้ว แล้วก็สามารถเดินได้แป๊บหนึ่ง แต่เดี๋ยวมันก็จะหายไปแบบนี้ skill R เป็นการแช่แข็งแบบหมู่ แล้วก็จะแช่แข็งไปเรื่อยๆ เรื่อยเนาะ แล้วก็จะโดน damage ไปเรื่อยๆ แต่ damage ไม่ได้แรงมาก แต่ skill E นี่ damage แรงมากเลย ดูนะทุกคนนี่คือคิงสลามนะ คิงสลามที่เป็นบอส โอ้โห ตี ตีทีแทบตาย มาลอง skill ลอง skill นี้อ่ะเห็นไหมมันจะแช่แข็ง แล้วก็มันก็จะเคลื่อนที่เรื่อยๆ แล้วก็จะโดนแช่ต่อไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าน้ำแข็งตรงนี้จะหายเนาะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูนะ เราจะให้ดูว่ามันแช่เป็นหมู่เลยนะ หมู่คณะ มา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 ตามมาตามมาสลามสลามอ่าอ่าแช่ นี่เห็นไหมมันแช่ มันแช่ได้ว่า มันแช่ได้เยอะเลยนะ ถ้าอยู่กันเป็นหมู่คณะนะ ต่อไป skill T จะเป็นการสร้าง เอ่อ เหมือนเป็นเสาน้ำแข็งใหญ่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็แช่แข็งได้ด้วยนะ เป็นทางตรง แต่ว่า cooldown ค่อนข้างจะนานนะครับ ต่อไป skill F จะเป็นการเปิดเดินบนน้ำได้นะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งโผล่มา แต่สำหรับคนที่ แต่สำหรับคนที่ว่าสูงสูงแต่สำหรับคนที่วิ่งไวๆกดวิ่งอ่ะ แล้วมันวิ่งไวไปเนี่ย ให้กระโดดไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่กดวิ่งนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เอ้ย ถ้าเราไม่กดกระโดดนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม เออ เดี๋ยวดูนะ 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 มันก็จะตกน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งจะ generate ไม่ทัน แล้วก็ stamina ก็จะลดพรวบพราบ ด้วย ไม่แนะนำให้ใช้วิธีแบบ ให้ไม่ไม่แนะนำให้ใช้วิ่งนะ ถ้ายังเวลไม่สูงพอนะ ไม่ควรใช้วิ่งนะ ส่วน skill นี้นะครับ ก็สามารถสำหรับคนที่ยัง สำหรับคนที่ไม่อยากกระโดดไปด้วยนะ ก็ ใช้ skill E ช่วยก็ได้นะ วิ่ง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 ไปด้วย ก็รอ skill cooldown แต่ถ้านี้นะ ถ้าจะ dash เฉยๆนะไม่ควรนะ เพราะว่าบางทีถ้ามัน dash ไกลไปอะ น้ำแข็งจะตามไปไม่ทันเนาะ ต่อไป ต่อไปเลยเนาะ ต่อไปเนาะ ก็จะเป็น อ่า แบบนี้ก็จะเป็น Lightning Sword นะครับ นี่เลย นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่ นี่ Lightning Sword ถ้าฟันไปเรื่อยก็ ก็จะพุ่งไปแบบนี้เนาะ ถ้าเรากดฟันไปเรื่อยนะมันมีโอกาสที่ skill จะออกนะ อย่างนี้นะ นี่นะมันจะพุ่งได้อย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเรากด E นะครับ กด E อ่ะกด E นี่เนาะก็จะเป็นการพุ่งแบบนี้นะถ้าเรากด E ไป ก็จะเป็นการพุ่งแบบสายฟ้าแบบ ตอน แบบสายฟ้ายังไงอะกระบวนท่ากระบวนท่าของเซนิสึตอนที่ว่าสู้กับอสูรแมงมุมอะ แต่ถ้าฟันเฉยๆรู้สึกว่าจะเป็นตอนที่ฆ่าอสูรที่มันลิ้นยาวๆอะ ผมผมถ้ายังอัพดาบไม่สูงพอนะไม่แนะนำนะให้มาให้มาใช้ตีมอนนะควรจะอัพดาบนะดาบเซนิสึเนี่ยถ้าอัพแล้วมันจะโหดนะ นี่เนาะก็จะพุ่งไปแรงมาก สำหรับถ้าจะพุ่งใส่คิงสลามนะครับก็จะค่อนข้างแรงเลยเนาะ แต่ถ้าจะกะเอาให้ตายต้องใช้ skill T ควบไปด้วยนะถ้าใช้ผลน้ำแข็ง นี่เนาะอย่างนี้เลย เนี่ยลดแค่ไม่เท่าไหร่ มาเราจะมาลองกัน นี่เนาะก็จะลดไปเกือบเกือบครึ่งเลยเกือบครึ่งของครึ่งเนาะ เดี๋ยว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 ที่ แล้วก็ใครก็ตามที่มาฟาร์มกับคิงสลานนะครับและยังเวลไม่ถึงเก้าสิบนะผมแนะนำนะว่าให้หาคนมาช่วยฟาร์มด้วยนะแต่ต้องเป็นคนที่เวลสูงพอสมควรนะเพราะว่าคิงสลานเนี่ย เลือดอ่ะมันเยอะ แล้วกว่าจะตีมันตายอ่ะบางทีอ่ะมันใช้ท่ากลิ้งอ่ะแล้วมันกลิ้งออกนอกวงที่เราใช้สู้กับมันมันจะรีเลือดใหม่หมดเลยนะครับ นั่นคือข้อเสียแล้วมันก็จะตีคนที่เวลยังไม่ถึงเก้าสิบประมาณสองสามทีตายเลยเนาะ แล้วก็ นี่เนาะ เก็บโปนะเราผมจะมาบอกวิธีการที่ซื้อเก็บโปด้วยนะ แปะโอ้ยลืมกด F ลืมกด F ลืม โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวปรับปรับปรับก่อน นี่นะก็จะวิ่ง ก็มันจะอยู่ตรงเกาะที่อยู่ใกล้ๆเกาะเกิดนะ แล้วก็วิธีหาผลไม้ปีศาจในแมปนี้นะครับก็จะมันก็จะเกิดทุกเกาะเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะทุกเกาะนะมันจะอยู่ตามต้นไม้หรือตามที่ต่างๆนะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟวีเนาะเลยไม่เห็นผู้คน เออแดด ไปค่อนข้างเร็วนะถ้าวิ่งเร็วๆ ถ้า stamina ช่วงแรกๆช่วงแรกๆนี่ไม่เยอะมากไม่แนะนำให้กดวิ่งนะ อืมนี่เนาะตรงที่ซื้อเก็บเก็บโปเนาะ ก็จะอยู่ มันก็จะเป็นการกดกระโดดขึ้นรัวๆอย่างนี้เนาะ สามารถกระโดดขึ้นรัวๆได้เลยนะวิธีการใช้แล้วก็แค่กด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 ตรงเก็บโปรัวๆเนาะนี่นะครับก็จะอยู่ตรงนูบตรงนี้เลยนะกดเข้าไปที่นูบเนาะแล้วก็จะมีเขียนให้นี่นี่ ร้านหนึ่งมั้ง ก็ขอกลับหน้าจอก่อนนะครับแป๊บนึง แต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะมันเลยไม่ขึ้นอะไร ขอกลับหน้าจอก่อนนะคือถือผมมันมีปัญหานิดหน่อย เลยต้องกลับไปกลับมาอย่างนี้นะ อ่ะวันนี้นะเราก็จะมาหาที่ซื้อผลกันนะ เอ้ยที่ซื้ออะไรนะที่ซื้อฮาคิ ใช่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 ฮาคิแต่ละฮาคิ เราลองไปหาที่เกาะอื่นอาจจะดีกว่าครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อสปาหัวเซ็ต spawn point นะตรงนี้ ผมจะไม่คลิกแล้วกันนะ อยากลองขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้าจังเลย อือหือยิงไม่ไกล เราลองไปที่เกาะทะเลทรายมีอะไรดีกว่าเผื่อจะมีอะไร เราได้ซื้อบ้าง เผื่อจะมีอะไรให้เราได้ซื้อนะ โอ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปที่เกาะทะเลทรายนะตรงนี้คืออะไร นี่คือใคร เจ้าของแมปงั้นเหรอ น่าจะเป็นเจ้าของแมปนะครับเนี่ย ใช่ไหม With me อะไร Devil Fruit with me อ๋อ อันนี้คือแบบ player อารมณ์แบบ player นะ Click me to spawn อ่าเฮ้ย อะไรอะนั่นใครอะเฮ้ย อะไรอะ Random fruit with me อ๋อ คนนี้คือจะมา random ได้ อ๋อ นี่คือที่สุ่มผล อ๋อ ตรงนี้คือ โอ๊ย ตายเลย อ๋อ เป็นที่ฆ่าตัวตายเหรอเนี่ย โอ้ย กดแล้วนะ กดแล้วนะ ไป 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 อาจจะได้ยินเสียงแทรกหน่อยๆนะครับ กิ้ง เปิดทางเปิด เปิดแป๊บไป เราต้องไปรู้ให้ได้ เราต้องรู้ให้ได้ว่าตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่ เผลอกด ตาย โอ้ กระโดด กระโดด กระโดดไป ไป กระโดดไป มันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการ วิ่งนะ กี่นาทีแล้วเนี่ยอ๋อเก้านาทีแล้วเนาะ นี่คืออะไร reset reset รูปนี้ไม่ได้อ่านนะ ว้า reset ผลปีศาจตรงนี้ reset คลิกนี้ คลิก reset skill point โอ้อันนี้ reset skill เหรอ ที่สอง แล้วเกาะตรงนั้นล่ะตรงกลางเกาะกลางนี่มีเยอะเลยนะ เกาะกลางนี่มีของเยอะ เริ่มมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่เอาดาบชินิสึด้วยนะ วันนี้ก็จะเป็นการมารีวิวของเล็กๆน้อยๆเนาะ เอ๊ะมันผลปีศาจใช่ไหม set spawn set ก่อนเซตตรงนี้ก่อน เซตตรงนี้ก่อนนะ ต้องลองเข้าบ้านดูนะเผื่อมันเข้าได้นะ มันน่าจะไม่เหมือนกับ Blox Fruits หรอกมั้ง I'm not worm ฉันไม่ใช่หนอน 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 ฉันไม่ใช่หนอนใช่ไหม โอ้โห อย่าง อย่าง อย่างเบาไม่เข้าเลยอะ นี่ไม่เข้าเลยทุกคน น่าจะโหดนะหนอนตัวนี้ แต่มันตีผมไม่เข้า ไม่รู้ทำไม เนี่ย ไม่เข้าเลย นี่นะไม่เข้าเลย มันหิวเลือดหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่นะ อืม เกาะนี่อะไรไหมนะ ให้น่ามีอะไรนะครับ เกาะนี้เหมือนจะเป็นเกาะที่ให้มาฟาร์มเฉยๆนะ ไม่น่ามีดูเหมือนไม่ดูเหมือนไม่น่ามีอะไร แต่อาจจะมีก็ได้นะทุกคน อาจจะมีอาจจะมีเข้าบ้านเราเข้าบ้าน เดี๋ยวเผื่อจะมีบางหลังนะครับที่เข้าได้นะ เดี๋ยวไปเกาะทะเลทรายต่อนะ จะมีอะไร ผมว่าเกาะทะเลทรายมันต้องมีอะไร ทะเลทรายมันดูลึกลับอะ อันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัว อันนี้ความคิดส่วนตัว อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ ถ้าคลิปนี้เราหาอะไรไม่เจอเลยนะ เราก็จะ เราก็จะไปรอคลิปต่อไปนะ เกาะทะเลทราย โอ้ยปิด โดดกระโดดกระโดด เอ๊ะตรงนี้อาจจะมีอะไรก็ได้ ลองดูข้างในมีแต่ดินดินต่างๆ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไป set spawn ก่อนเนาะ เดี๋ยวเซตโอ้ย set spawn สิเฮ้ย set spawn อะเซตแล้ว นั่นใครอ่ะนั่นใคร โอ้ ตาย โอเคและพวกนี้โหด อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง อะไรอะ อะไรวะเนี่ย อย่านะอย่าวิ่งมาตีนะ ว้าว อ้า อันนั้นบอสเหรอ มีบอสอยู่ข้างบนแน่เลย เชื่อเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีบอสอยู่ข้างบนจริงๆด้วย เราแค่มาสำรวจยา แตก งั้นเราไม่เข้าใกล้แล้วกันนะ ไม่เข้าใกล้แล้วกันนะเกาะนี้มีแต่นูบมีแต่ตัวละครนูบเท่านั้นเลยโอ๊ยไม่ต้อง ไอเจนอย่าเพิ่งตอนนี้ Roblox ก่อน อ้า แตก แล้วเราเอาไว้มาสำรวจเกาะนี้กันทีหลังก็ได้นะทุกคน <laughs> เออดูแล้วดูท่าแล้วจะไม่เป็นมิตรนะกับเราเลย เอ๊ะ มาทางนี้ จะมีอะไรอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะ จะมีอะไรอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้อาจจะมีอะไรอย่างอื่นด้วย เอ๊ะ มีอะไรอยู่ฝั่งนู้นเลย ต้องไปดู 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 อืม ไม่มีอะไร เราปิดวิ่งดีกว่าเนาะ stamina จะหมดแล้วแหละ ต้องประหยัด stamina เอาไว้เนาะ เพราะว่าการเดินบนน้ำแข็งเนี่ยมันต้องใช้ stamina นะ อืม ตอนนี้ก็เหมือนว่าแค่พาทัวร์เฉยๆนะ ไว้ เดี๋ยวตัด เอาแต่ทุกคนเรามาถึงตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาเรา set spawn ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวกันตายนะกันตาย กันตกน้ำตายเนาะ ไปไปไปพุ่งไป set spawn ก่อนเนาะ ไปพุ่งไปพุ่งไป set spawn set spawn ก่อนอ่า เกาะน้ำแข็งตรงนั้นจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไร ตรงนั้นมีอะไร ไม่มีอะไรนั่นใคร ไม่เหมือนมีคนเลยทุกคน มีคนเลย เราไม่เคยมาตรงนี้นะ ก็จะลองไปกันดู Sword Master สามหรือเปล่า Sword Master พุ่งมาตีตายเลยทีเดียวเท่านั้น ไป ไป ไปเลยไปเลยไปไปขึ้นไปปุ๊บโดนฆ่าตายทันทีเลย น่าจะมีแหละ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แย่ แย่ คนนี้มีอะไรหรือเปล่า จริงจริง อาจจะไม่มีอะไรนะทุกคนน่าจะไม่มีอะไร ใช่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  ที่ ที่ที่น่าจะไม่มีอะไรนะ คิดว่านะไม่น่าจะมีอะไรเลย โอ้ ชึบไม่มีอะไรนะ ข้างล่างก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคนนะเรา set spawn กลับ set spawn กลับกันก่อนนะ ไป respawn กลับเนาะ แล้วเราก็จะพาไปดูที่เอาดาบของเซริสึนะครับ F โอ้ย กดกดกดไป นู่นเลยตรงนั้นเลย โอ้ย ยุ่งแข็ง ซื้ออิสึนะ เราจะต้องมันยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เอ เอฟ เค ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ แล้วมันก็จะมีฟ้าผ่า ไม่สิ ระเบิด มันก็จะระเบิดหัวเรา แล้วก็จะตายนะ แล้วก็จะได้ดาบ Lightning Sword เลยนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ผลไม้ปีศาจเกิดหรือยังนะ จะมีผลอะไรดีๆไหมก็จะเกิด เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ผลอะไรนี่ผลอะไร ปึ๊บปึ๊บแล้วคือผลอะไรกัน มีใครพอจะทราบชื่อมันไหมว่ามันคือผลอะไร รบ มันดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ปิว โอ้ยปิว ตกน้ำไปแล้ว ตกน้ำไปแล้ว ตกน้ำแล้วหายไปเลยอ่ะ เฮ้ย คนมีผลปีศาจก็อย่างนี้แหละ ว่ายน้ำไม่ได้ ว่ายไม่เป็น ตรงเกาะสลามตรงนั้นนะก็มีผลไม้ปีศาจนะทุกคน ไปกันเลยเราจะลองไปหาดู แต่วนรอบเกาะแล้วก็ยังไม่เจอที่ซื้อฮาคิสังเกตฮาคิ ฮาเออก็ยังไม่เจอพวกฮาคิเลยเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เจอเลย มีไหม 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 ที่นี่มีไหมยังเกิดยังยังไม่เกิดเหรอ หรือมันเกิดแล้วแต่เรามองไม่เห็น อาจจะเป็น invisible invisibility fruit ไอ้อะไร อ๋อเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อีกแล้ว ผลอีกแล้วมันคือผลอะไรเนี่ย Rubber fruit ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วย หรือใครรู้ช่วยบอกมีที มันคือผลอะไรเนี่ยเจอสองผลแล้ว จริง เราจะลองมา What มาของจิก ของจิก ตายซะ คิกสลามไม่ตายโอ้อะไรเนี่ย ปกติมันไม่เคยตีทีเดียวตายอย่างเงี้ยนะทุกคน นี่ทำไมกัน เลือดมันไม่ลดเลย โอ้ ไม่นะทุกคนตามจริงมันไม่เคยตีแรงขนาดนี้นะ กลับไปดูต้นคลิปได้เลยทุกคน มันแตกต่างกันว่าโอ้โห ถ้าจะเข้าถ้ามันจะกิ้งมาเราต้อง ดูทีใส่พี่ ว่าไงพี่อู้ไม่เข้าเลยทำไมอ่ะ What ทำไมไม่เข้าเลยอ่ะไม่เข้าเลย แหลกเหรอ แหลกแน่เลย แหลกแน่ๆทุกคน เนี่ยแหลกชัวร์เลยเนี่ย ไม่เข้าเลย เนี่ยแหลกชัวร์ๆทุกคน ผมว่าแหลกชัวร์ๆเนี่ยไม่เข้าเลยอ่ะ นี่ดูนะดูนะ ปิ้ง ไม่เข้าเลย damage ปิ้ง ยี่สิบห้า damage มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ What What ทำไมเราลงทำไม ทำไมกัน โอ๊ยแล้วสลามก็แรงขึ้นแล้วสลามแล้วคิงสลามนี่ก็ตีแรงขึ้นด้วย งงเลย โดนแช่เลย โอ๊ย มันไม่เคยทีเดียวอย่างนี้นะทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าจบคลิปเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ